กราบเรียนท่านประธานสภา ที่เคารพดิฉันนางสาวรังสิมา รอดรัศมีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคประชาธิปัตย์จังหวัดสมุทรสงคราม ดิฉันไม่เห็นด้วยกับร่างพระราชบัญญัติให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินเพื่อการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมขนส่งของประเทศพ.ศ. พรบนี้นะคะถ้าพูดโดยทั่วไปเนี่ยพี่น้องประชาชนก็จะไม่ค่อยเข้าใจดิฉันก็เลยต้องมาทำการบ้านเพื่อให้ประชาชนทั้งประเทศเนี่ยเข้าใจเป็นภาษาของดิฉันนะคะ คือว่าพรบนี้เป็นพรบกู้เงิน2ล้านล้าน แต่ท่านผู้ฟังคะ2ล้านเนี่ย ยังไม่รวมดอกเบี้ยนะคะดอกเบี้ยอีก3ล้านล้าน เพราะฉะนั้นเนี่ย คนไทยเนี่ยจะเป็นหนี้5ล้านล้านแต่จำง่ายๆนะคะพี่น้องคะ ให้จำว่า นายกปูเนี่ย กู้เงินนะคะ555ค่ะนะคะจะได้จำง่ายนะคะกู้เงิน5ล้านล้านเพราะฉะนั้น ตายไปแล้วไม่รู้กี่ชาตินะคะยังใช้หนี้ไม่หมดเลยดิฉันไม่ได้อยู่ใช้หนี้แล้วนะคะเพราะดิฉัน50กว่าแล้วเพราะ50ปีเนี่ยมันก็100กว่านะคะไม่มีโอกาสแต่ดิฉันเป็นห่วงเด็กรุ่นหลังๆที่เกิดมาปั๊บเนี่ยตอนนี้ก็จะเป็นหนี้ประมาณ 200,000 นะคะรายหัว ประชาชนคนแก่ก็ถามดิฉันว่าสส2ล้านล้านเนี่ยมันมากมายขนาดไหน ดิฉันก็มานั่งคิดเอ๊ะจะทำยังไงให้เขาเข้าใจ คิดง่ายๆนะคะจังหวัดสมุทรสงครามเป็นจังหวัดที่เล็กที่สุดในประเทศไทย เอาแบงค์พันเนี่ยไปปูทั้งจังหวัดนะคะแล้วก็ไปกองท่วมหัว นะคะท่วมหัวสสสสก็ตัวเตี้ยอีกต้องต่อจากสสไปอีกหลายคนนะคะก็ยังไม่มิดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย เงินเนี่ยมันมากมายมหาศาลนะคะที่รัฐบาลจะกู้มาแล้ว ที่ดิฉันไม่เห็นด้วยกับการกู้เนี่ย ไม่ใช่ว่าดิฉันไม่เห็นด้วยกับโครงการที่จะก่อสร้างนะคะโครงการที่จะก่อสร้างเนี่ยเป็นโครงการที่ดีดิฉันเห็นด้วยแต่ดิฉันไม่เห็นด้วยกับ นโยบายที่จะกู้เงินแล้วเตรียมมาโกงค่ะ ที่ดิฉันต้องพูดอย่างนี้เพราะว่าดิฉันเนี่ยจะเน้นเรื่อง
ครับมีผู้ประท้วงครับ
เตรียมใจไว้แล้วค่ะรังสิมาค่ะ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันนางเปล่งมณีเร่งสมบูรณ์สุขสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเลยนะคะดิฉันขอ ใช้ข้อบังคับที่61นะคะวรรคที่2ผู้อภิปรายใช้คำ พูดวาจาไม่สุภาพนะคะแล้วก็เสียดสีคำแรกก็ พูดว่านายกกู้มาโกงแล้วก็เอาเงินมากองท่วมหัว นะคะถือว่าก็อยากให้ท่านประธานสภาช่วย ให้ผู้อภิปรายถอนคำพูดด้วยนะคะ
ครับท่าน รังสิมาครับ ก็เมื่อกี้ประท้วงหลายประเด็นนะครับแต่ที่เข้าประเด็นแน่นอนเนี่ยคือคำพูดที่บอก เตรียมกู้มาโกง ตรงนี้นะครับ มันเป็นการใส่ร้ายโดยตรงนะครับเพราะฉะนั้นกรุณาเถอะครับนะครับ ให้ระมัดระวังคำพูดด้วยฮะ
ท่านคะท่านยังไม่ฟังเหตุผลเลยท่านปล่อยให้เขาประท้วงก่อนเดี๋ยวต้องรอตอนสามีท่านเป็นรัฐมนตรี
ท่านฮะ เขาใช้สิทธิประท้วงฮะผมต้องอนุญาตให้เขาประท้วงฮะแล้วก็ได้วินิจฉัยแล้วครับท่านว่าของท่านต่อครับแล้วก็ระมัดระวังคำพูดด้วยนะฮะ
ท่านคะท่านฟังดิฉันก่อนนะว่าทำไมเหตุผลที่ดิฉันเนี่ย เตรียมกู้มาโกงเพราะว่าดิฉันอภิปรายทุกครั้งแล้วเดี๋ยวจะถึงกระทรวงของสามีผู้ประท้วง
ครับ มี ผู้ประท้วงอีกแล้วฮะเชิญนะ
ท่านคะ ดิฉันนางเปล่งมณีเร่งสมบูรณ์สุขสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเลยเขต3พรรคเพื่อไทยดิฉันมาในสภานี้เพื่อที่จะมาทำหน้าที่การเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่มาจากการเลือกตั้งไม่ใช่มาจากการเลือกตั้งของคนบางคนหรือเป็นนายกบางคน ท่านประธานคะ ดิฉันทำหน้าที่ถ้าท่านคิดว่ารัฐบาลโกงท่านก็เอาหลักฐานมาแต่ของท่านน่ะมันโกงมันใกล้ขึ้น
เอาละครับอย่าไปแว้งกลับเลยฮะ ผมไม่อนุญาตนะฮะ ท่านบุญธิดาเชิญ
ท่านประธานที่เคารพค่ะบุญธิดาสมชัยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุบลราชธานีพรรคประชาธิปัตย์ท่านประธานคะดิฉันขอประท้วงท่านประธานข้อที่8ค่ะเพราะว่าเมื่อช่วงบ่ายตอนที่ท่านประธานวิสุทธิ์ขึ้นดิฉันก็ได้ขึ้นมารอบหนึ่งแล้วบอกว่าขอความกรุณาค่ะเพราะว่าตอนที่ท่านประธานเจริญขึ้นท่านประธานวิสุทธิ์ขึ้นท่านก็บอกว่าถ้าจะประท้วงอะไรขอเฉพาะข้อบังคับ ก็พอและท่านจะ วินิจฉัยเองแล้วท่านก็ปล่อยให้มีข้อความยาวต่อมาเรื่อยๆท่านประธานอย่างนี้ก็ไม่จบค่ะท่านประธานถ้าท่านคิดว่าช่วงไหนที่ว่าท่านพอแล้วฟังข้อบังคับแล้วท่านก็ กดไมค์ตัดไมค์แล้วท่านก็วินิจฉัยได้ค่ะท่านประธานอย่างนี้ก็ไม่จบค่ะท่านประธานขอบพระคุณค่ะ
ผมปฏิบัติตามที่พูดอยู่แล้วฮะตามที่ท่านพูดนั่นแหละครับแล้วเขาก็ประท้วงโดยอ้างข้อ61นะครับแล้วผมก็วินิจฉัยแล้วแล้วก็พอจะเลยเถิดผมก็ตัดใหม่ก็พยายามทำตามที่พูดอยู่แล้วครับ ท่านเป็นมณีพอแล้วมั้งครับ ครับก็ที่ประท้วงก็วินิจฉัยไปแล้วฮะ
ท่านประธานคะตัวดิฉันเปล่งมณีเร่งสมบูรณ์สุขสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเลยเขต3พรรคเพื่อไทยดิฉันขอให้ท่านประธานสั่งผู้อภิปรายช่วยถอนคำพูดด้วยนะคะเกี่ยวกับเรื่องการกู้มาโกง นะคะตามข้อบังคับที่61วรรค2การพูดใส่ร้ายเสียดสีเป็นประจำของคนผู้อภิปราย
เอาละอย่าแว้งฮะอย่าแว้งกัน ผม ท่าน รังสิมาครับ เอาอย่างนี้นะครับ ถ้าบอกว่าเตรียมกู้มาโกงเนี่ยถ้าพูดอย่างนี้เนี่ยเป็นการใส่ร้ายตรงๆเพราะฉะนั้น อาจจะใช้คำพูดที่ในลักษณะว่า ส่อแล้วก็อธิบายประกอบ
ส่อว่าจะโกงก็ได้ค่ะตามที่ประธานบอกนะคะส่อว่าจะโกงตามท่านประธานสั่งค่ะ
ครับ แล้วท่านที่เห็นว่าส่อเนี่ยส่อยังไงท่านก็อธิบายมา
ท่านใจเย็นๆค่ะดิฉัน จะบอกเป็น step step นะคะ
ครับเชิญนะต่อเลยครับ
ค่ะ เลยลืมไปเลย เดี๋ยวนะคะเมื่อกี้นี้ดิฉันบอกว่าที่ดิฉันเนี่ย ไม่เห็นด้วยกับการกู้แล้วส่อว่าจะโกงนะคะแต่ดิฉันเห็นด้วยกับโครงการที่จะก่อสร้างนี้นะคะ เหตุผลที่ดิฉันไม่เห็นด้วยเพราะว่าดิฉันมีความกังวลนะคะแล้วก็ดิฉันก็กลัวนะคะเพราะว่าดิฉันเนี่ยอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยท่านจะสังเกตดิฉันไหมคะดิฉันจะอภิปรายไม่ไว้วางใจเกี่ยวกับเรื่องการทุจริตตลอดเวลานะคะเพราะดิฉันเนี่ยอยู่กรรมาธิการติดตามการบริหารงบประมาณสภาผู้แทนราษฎร นี่ตรวจมา2 ปีแล้วนะคะยังตรวจไม่หมดเลยงบเงินกู้ของท่านเนี่ย นะคะ แล้วก็ก่อนที่จะถึงตรงนั้นนะคะ ฉันกลัวเดี๋ยวประท้วงเยอะดิฉันเอาตรงนี้ก่อน คือว่า งบอันเนี้ย ท่านดูนะคะค่าจ้างที่ปรึกษาอย่างเดียวเนี่ย ทุกโครงการรวมแล้วประมาณ 60,000 ล้านบาท 60,000 ล้านบาทนะคะ มันจ้างใคร มาปรึกษาอะไรกันเนี่ย นะคะดิฉันก็เลยเกิดความสงสัย เพราะดิฉันเป็นอนุกรรมาธิการพิจารณางบประมาณ อบรมสัมมนาประชาสัมพันธ์นะคะงบประมาณประจำปีทุกปีทุกปีเนี่ย ดิฉันก็ดูเรื่อง งบค่าจ้างที่ปรึกษา เคยมีตัวอย่างแล้วนะคะ ว่า จ้าง ภรรยาของตัวเอง ในกระทรวงนั้นๆมาเป็นที่ปรึกษา งบประมาณตั้ง30 ล้าน พอเราถาม ก็มาสาบานว่า ไม่จริงถ้าเป็นจริงขอให้ธรรมชาติลงโทษท่านเชื่อไหมคะฟ้าผ่าเปี้ยงเลยวันนั้นเนี่ย พวกเราในห้องประชุมนะคะเรานั่งอยู่เราตกใจกันหมดขนลุกกันทุกคนเลยว่านี่ธรรมชาติจะลงโทษแล้ว แต่อยู่มาไม่เท่าไหร่ธรรมชาติลงโทษจริงๆค่ะ ตกเครื่องบินชนภูเขาตายเลยค่ะอันนี้เกิดจากคำสาบานนะคะดิฉันจึงเชื่อไงว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมีจริง โกงทีไรดิฉันยังแช่งทุกทีขอให้มันเห็นทันตาหน่อยนี่ก็เห็นนะคะแต่นี่พอดิฉันมาดูวันนี้หูยงบค่าจ้างที่ปรึกษา 60,000 ล้านบาท มันจ้างอะไรกันนักหนาเนี่ยมันจ้างมาปรึกษาอะไรกัน ดิฉันก็เลยมาดูโครงการแค่โครงการเดียวนะคะโครงการรถไฟไปเชียงใหม่ ค่าจ้างที่ปรึกษา 7,000 ล้านค่ะ มันจ้างอะไรเนี่ย 7,000 ล้าน แล้วคนที่จ้างเนี่ยดิฉันอยากฝากกรรมาธิการนะคะว่าให้ไปดูที่ว่าคนที่มาเป็นที่ปรึกษาเนี่ยเป็นโคตรเหง้าสักหลาดอีกหรือเปล่าเพราะคราวที่แล้วเนี่ยเป็นโคตรเหง้าสักหลาดของผู้บริหารทั้งนั้นเลยแล้วพอมาสาบานก็ตาย ประท้วงอีกแล้ว
เอาอย่างนี้ครับท่านประสิทธิ์ครับอย่าเสียเวลาเลยครับท่าน รังสิมาฮะได้ระมัดระวังคำพูดสักนิดฮะ ระมัดระวังคำพูดสักนิดฮะอะไรที่มันจะทำให้เป็นมีการประท้วงก็พยายามหลีกเลี่ยงนะ
นี่ดิฉัน พูดตามข้อมูลหลักฐานเอกสารทั้งหมดเลย
ไอ้โคตรเง่าอะไรเนี่ยฮะพยายามฮะอย่า
มัน เอาก็ญาติพี่น้องแบบย้อนหลังอ่ะดิฉันก็ไม่รู้จะพูดยังไงแบบ
ไม่
มันไล่หลาย <laughs> เขาเรียกหลายอะไรอ่ะ บรรพบุรุษนะตั้งแต่ปู่ย่าตายายลูกหลานเหลนอะไรเงี้ยเขาเรียกโคตรเหง้าสักหลาดค่ะ
เชิญท่านมุกดาฮะ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพดิฉันนางมุกดาพงษ์สมบัติ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดขอนแก่นพรรคเพื่อไทย ดิฉันขอประท้วงท่านประธานในข้อ 8 ท่านประธานที่เคารพคะท่านเป็นประมุขนะคะ ในสภาแห่งนี้ได้โน้ตไว้นะคะและขอประท้วงผู้อภิปรายในข้อ 61 พูดจาไม่สุภาพ ท่าน ดูเลคเชอร์ก็ได้นะคะใคร มันจ้างใคร มาปรึกษา มันจ้างอะไรนักหนา โคตรเหง้าสักกลาดท่านประธานปล่อยได้ยังไงท่านประธานโปรดวินิจฉัยด้วยนะคะในข้อ 61 ค่ะ
ผมวินิจฉัยไปแล้วครับ นะครับก็บอกท้วงผมในสิ่งที่ผมวินิจฉัยไปแล้ว ก็ให้ระมัดระวังด้วยครับต่อเลยครับ
เลยลืมอีกแล้ว เดี๋ยวก่อนท่านคะ เมื่อกี้นี้จ้างใครมาปรึกษาใช่ไหมคะดิฉันกลัวเป็นคนที่มีรูปร่างขาวอวบหน้าตาซาลาเปาไส้หมูแดงอะไรอย่างเงี้ยมาเป็นที่ปรึกษาด้วยนะคะดิฉันก็เลยเป็นห่วงเหตุผลที่ดิฉันไม่เห็นด้วยนะคะ ต่อไปค่ะเรื่อง การดูงานนะคะ ตอนนี้เนี่ยงบประมาณยังไม่ผ่านสภานะคะมีโครงการนะคะของการไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟม.นะคะ คณะกรรมการของกฟม.เนี่ยเขาเตรียมจะไปเที่ยวประเทศจีนประเทศสแกนดิเนเวีย หลังจากที่ได้รับเงินกู้นี้นะคะอยากทราบว่า เงินที่ไปเที่ยวเนี่ย10 ล้านบาทเนี่ย เขาเอามาจากเงินกู้2 ล้านล้านนี่หรือเปล่าต้องให้รัฐมนตรีตอบด้วยนะคะว่าโครงการอันนี้มันมีอยู่แล้วเนี่ยของกฟม.เนี่ยเอาเงินหนึ่งนี้ไปหรือเปล่านะเนี่ยเห็นไหมยังไม่ทันอะไรเลยเตรียมจะไปเที่ยวแล้วนะคะ แต่นี้เหตุผลท่านประธานที่ดิฉันบอกว่า ทำไมดิฉันจึงกลัว ว่าจะมีการส่อว่าจะมาโกงท่านดูคลิปที่ดิฉันนะคะดิฉันขออนุญาตท่านประธานแล้วเปิดคลิปที่หนึ่งเลยค่ะ ท่านดูนะคะท่านประธาน เนี่ยโครงการอนุรักษ์ฟื้นฟูแหล่งน้ำอันนี้แหละค่ะ เป็นของกระทรวงกรมทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่ดิฉันบอกว่าเป็นของสามีท่านที่ประท้วงเนี่ยท่านดูก่อนแล้วอย่าเพิ่งประท้วงนะคะดูให้หมดก่อน ที่หนองปลาขาวตำบลหนองแซงอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด48 ล้านเอา คลิปที่สองเลยค่ะ เห็นไหมคะเขาขุดเนี่ย พอน้ำแห้งท่านดูสิคะเป็นไข่ดาวอยู่ตรงกลางเลยขุดแต่ข้างๆตรงกลางไม่ขุดเลย เปิดไปอีกค่ะ เห็นไหมคะท่านประธานเนี่ยแหละคะขุด48 ล้าน ดินตั้ง6-7 แสนคิวเนี่ยดิฉันยังหาเนื้อดินไม่เจอเลย48 ล้านเบิกไปแล้วนะคะ
มีผู้ประท้วงฮะ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพค่ะ ดิฉันนางชมพูจันทาทองสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดหนองคายพรรคเพื่อไทยค่ะ พี่น้องประชาชนกำลังคอยฟังท่านสสรังสิมาพูดอยู่ค่ะท่าน ดิฉันขอ
ประท้ว
ประท้วง
งข้อไหน
ข้อ 61 ของผู้อภิปราย ใส่ร้ายป้ายสีและก็ประท้วงท่านประธานด้วยนะคะขอให้ท่านประธานนั้นให้ผู้อภิปรายนั้นได้อภิปรายอยู่ในประเด็นด้วยค่ะ อันที่ท่าน อยู่อภิปรายและก็มีภาพนี่มันไม่เกี่ยวกับ โครงการกู้ยืมของ2 ล้านล้านบาทเลยค่ะท่านประธานคะขอให้ท่านประธานนั้น วินิจฉัยด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ท่านรังสิมาครับ ด้วยความเคารพนะฮะ เอาไว้อภิปรายไม่ไว้วางใจดีไหมฮะ เอาพูดในประเด็น2 ล้านล้านตรงนี้ดีกว่า นะครับอย่ายาวไปถึงตรงนั้นเลยฮะไม่งั้นไม่จบ
ท่านประธานคะท่านประธานตั้งสติให้ดีๆไม่ใช่พอเขาประท้วงทีท่านก็เอนไปตามค่ะ
ท่านรังสิมาครับ ท่านฮะ ท่านตั้งสติให้ดี ฮะตั้งสติให้ดีฮะครับ ผมวินิจฉัยนะฮะ เอาไว้อภิปรายไม่ไว้วางใจดีกว่าแล้วให้พูดในกรอบงบ2 ล้านล้านตรงเนี้ย นะครับ
ท่านใจเย็นๆนะท่านฟังดิฉันก่อนดิฉันบอกว่ามันส่อว่าจะโกงนี่ขนาดเงินกู้น้ำท่วมนะคะเงินน้ำท่วมนี่เดี๋ยวท่านฟังให้เสร็จก่อนคนประท้วงรอเดี๋ยวนะคะให้ดิฉันพูดให้หมดก่อนท่านจะได้ประท้วงถูกนะคะคือ โครงการต่อไปอีกนะคะ เปิดคลิปต่อไปเลยท่านจะรู้ว่ามันโยงใยกันยังไงท่านใจเย็นๆหน่อยประธาน อันนี้นะคะท่านดูเนี่ยขุด48 ล้านเปิดไปอีก อันนี้เรื่องโครงการวางท่อน้ำ48 ล้านที่หนองท่มตำบลนาเมืองอำเภอเสลภูมิอีกแล้วจังหวัด
ท่านรังสิมาครับเอางี้ครับ ก็มีประท้วงไม่หยุด เอาว่า กรณีอย่างเงี้ยมันไม่ได้คนละส่วนกับงบ2 ล้านล้าน ถ้ามันมีอย่างที่ท่านเข้าใจว่าจะสอบไปในเรื่องการโกงเนี่ย เก็บไว้เป็นญัตติไม่ไว้วางใจหรือตั้งเป็นกระทู้ถามก็แล้วแต่นะครับเราสามารถตรวจสอบได้หลายหลายทาง
นี่ไงท่านประธาน
แต่ตอนนี้
ที่ดิฉัน
อย่าเพิ่งสวนดิครับ แต่ตอนนี้เรากำลังพิจารณา เงินกู้2 ล้านล้านบาทเพราะฉะนั้นก็ให้อยู่ในประเด็นว่ากู้โครงการอะไรยังไงดีไม่ดีเห็นด้วยไม่เห็นด้วยนะครับ
ดิฉัน
มันคนละเรื่องกับญัตติไม่ไว้วางใจนะฮะ
เข้าใจค่ะ แต่ท่านฟังดิฉันก่อนข้อดิฉันบอกแล้วไงว่าดิฉันกังวลดิฉันกลัว ว่ากู้มาแล้วเนี่ยมันส่อว่าจะโกงเหมือนกับโครงการที่ผ่านมานี่ดิฉันให้ดูว่ากู้120,000 ล้านเนี่ยมันเป็นยังไง
ท่านฮะผมวินิจฉัยแล้วครับแล้วเตือนหลายรอบแล้ว ไม่งั้นก็ประท้วงกันไม่หยุด เชิญท่านสุนัย
เดี๋ยว
ท่านประธานครับผมประท้วงท่านประธานในข้อ 8 ซึ่งจะไม่ก้าวล่วงไปถึงท่านผู้อภิปรายนะครับ ท่านประธานครับท่านประธานมีอำนาจในการควบคุมการประชุม ผมขอกราบเรียนท่านประธานว่าเวลาเนี่ยมันมีความสำคัญเพราะเรามีกำหนดเวลากัน หากมีการประท้วงอย่างนี้ก็จำเป็นที่จะต้องให้รัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องมาชี้แจงเรื่องดินซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวกับรถไฟเวลาที่เราจะต้องเถียงรถไฟกันว่าถูกต้องไม่เหมาะสมอย่างไรเนี่ยเป็นผลประโยชน์ของประชาชนในที่สุดก็จะต้องเสียเวลาไปพูดกับเรื่องที่ไม่ได้เกี่ยวกับประเด็นครับท่านประธานครับขอให้ท่านประธานได้ชี้ขาดและก็ขอความกรุณาน้องรังสิมาที่น่ารักที่สุดเนี่ยเห็นประโยชน์ของการอภิปรายเรื่องนี้เถอะครับอย่าให้มันเลยเถิดไปเพราะว่าไม่งั้นรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องก็ต้องมาแก้กันเหมือนเมื่อวานเนี่ยครับท่านครับไปแก้กันเรื่องมิยาซาว่าซึ่งมันไม่เกี่ยวเลยไปแก้เรื่อง800,000 ล้านอย่างเงี้ยมันไม่เกี่ยวเลยครับผมก็เสียดายเวลาของฝ่ายค้านนะครับกราบขอบคุณครับท่านครับ
ครับขอบคุณฮะขอบคุณครับผมวินิจฉัยนะฮะ ผมขอวินิจฉัยก่อนครับ ก็เท่าที่ฟังก็มีเหตุผล ก็ทำนองเดียวกันครับถ้าไปขุดเรื่องเก่าซึ่งไม่เกี่ยวกับงบ2 ล้านล้าน มาว่ากันเนี่ย ถ้าฝั่งนี้ขุดเรื่องเก่ามาพูดมั่งทางนี้ก็ต้องขึ้นมาชี้แจงเลยกลายเป็นคนละเรื่องไป ก็เหมือนตอนนี้ฮะ ก็ไปพูดในส่วนที่เกี่ยวข้องกับรัฐมนตรีในเรื่องที่ไม่เกี่ยวกับงบ2 ล้านล้าน ก็รัฐมนตรีเสียหายก็อาจจะไม่ต้องชี้แจงอีกมันก็เลยกลายเป็นว่าไปพูดเรื่องอะไรก็ไม่รู้ไม่เกี่ยวกับงบ2 ล้านล้านเลย มันก็ไม่จบไม่สิ้น เพราะฉะนั้นผมยืนยันคำวินิจฉัยครับ ท่านรังสิมาครับอยู่ในประเด็นกรอบ2 ล้านล้านนะครับ เอาไว้เป็นยติไม่ไว้วางใจดีกว่าหรือตั้งเป็นกระทู้ถามก็ได้ครับ นะฮะ ต่อเถอะครับ ทำยอดนั่งมั้งครับ เชิญฮะ
กับเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎร ผมบุญยอดสกินไทยประชาธิปัตย์บัญชีรายชื่อครับ ขณะนี้เรากำลังพิจารณากันถึงหลักการนะครับที่คณะรัฐมนตรีชุดนี้เสนอเข้าสู่สภา นี่เป็นวาระที่หนึ่ง สมาชิกย่อมมีสิทธิ์ครับที่จะได้อภิปรายตามความคิดเห็นของเขาว่าเขาคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ มันอาจจะต้องเทียบเคียงบ้างเพราะคณะรัฐมนตรีเป็นคณะรัฐมนตรีชุดเดียวกันครับ ท่านจะมาตีกรอบว่าให้คนอภิปรายพูดอย่างนั้นอย่างนี้ตีกรอบกันอย่างเข้มแข็งขนาดนี้ไม่ได้ครับ ไม่ใช่ว่าเขาออกนอกประเด็นนะครับเพราะว่าความน่าเชื่อถือของคนที่กำลังเสนอกฎหมายฉบับนี้อยู่ก็เป็นประเด็นส่วนหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับการขอกู้เงินในครั้งนี้ครับ หรือขอให้มีกฎหมายฉบับนี้เพราะฉะนั้นผมก็ต้องขอแย้งท่านประธานนะครับ ท่านประธานอย่าใช้คำว่าวินิจฉัยแล้วทุกอย่างจบแล้วเพราะมันมีอีกมุมหนึ่งเสมอ ท่านประธานผมก็พยายามลุกขึ้นเพื่อจะประท้วงก่อนท่านก็วินิจฉัยก่อนนะครับเมื่อกี้ผมก็พยายามใช้โอกาสนี้ผมขอเรียนท่านประธานครับว่าจะให้การประชุมราบรื่นไปได้เนี่ยต้องร่วมมือกันทั้งสองฝ่ายครับ ให้ประชาชนเขาตัดสินนะครับ ว่าการใช้เวลาของคุณรังสิมาจะเป็นอย่างไร กระทบกระเทือน พาดพิงต่อใครท่านก็ใช้สิทธิ์ในการแก้ไขข้อพาดพิงนั้นได้ท่านเป็นรัฐมนตรีครับคนอื่นก็ไม่ต้องมาช่วยหรอกครับขอบพระคุณนะ
ครับ ผมย้ำอีกทีนะฮะ ผมยึดข้อบังคับ แล้วก็ที่ผ่านมาก็ สมาชิกพรรคเพื่อไทยก็ไม่แฮปปี้กับผมสักเท่าไหร่หรอก เพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่ทำหน้าที่ประธานก็ต้องยึดข้อบังคับเท่านั้นแหละฮะข้อบังคับก็คือกติกาที่พวกเราข้างล่างร่วมกันเขียนมาให้ผมใช้แล้วเราก็ใช้เล่มเดียวกัน แล้วก็ท่านเขียนขึ้นมาบอกให้คำวินิจฉัยของประธานถือว่าเป็นที่สุด แต่ท่านก็มาประท้วงคำวินิจฉัยของประธานแล้วเมื่อไหร่มันจะจบแล้วไอ้ที่สุดมันจะไปอยู่ตรงไหน เพราะฉะนั้นต้องให้เกียรติ ต้องยึดข้อบังคับ แล้วผมวินิจฉัยไปแล้วท่านก็ ขึ้นมาประท้วงแล้วก็มาวินิจฉัย เหมือนกับจะวินิจฉัยแทนผมอย่างเงี้ยมัน คงไม่ได้อะฮะเพราะฉะนั้นผมก็ต้อง อย่าประท้วงคำวินิจฉัยของประธานเลยฮะ นะครับ ผมวินิจฉัยเสร็จแล้วครับแล้วก็ยืนยันคำวินิจฉัยเดิม ไม่ให้นอกพูดนอกประเด็นแล้วไปทำให้คนอื่นเสียหาย ถ้าเขาพูดในเรื่องที่ฝั่งเราเสียหายมั่งเป็นเรื่องในอดีตมันก็ไม่จบไม่สิ้นสรุปแล้วก็ไม่ต้องพูดเรื่อง2 ล้านล้านกันนะฮะพูดเรื่องที่ ว่ากันไปว่ากันมาในเรื่องอดีต มันก็จะนอกประเด็นนี่ผมยกตัวอย่างชี้ให้เห็นว่ามันนอกประเด็นชัดเจนฮะเอาไว้เป็นยติไม่ไว้วางใจหรือตั้งเป็นกระทู้ถาม เพราะฉะนั้น ผมไม่อนุญาตให้พูดตรงนั้น นะครับ เชิญต่อเลยครับ
ท่านประธานคะ ที่ดิฉันต้องพูดเนี่ยเพราะว่าดิฉันเนี่ยก็โยงไปที่เงินกู้1,200,000ไอ้120,000 ล้าน นั่นก็เงินกู้เหมือนกันใช้วิธีพิเศษไง ดิฉันก็เลยจะโยงให้ดูว่าทำไมดิฉันไม่เห็นด้วยกับพรบนี้ ท่านเข้าใจไหมคะ ที่ดิฉันพูดเนี่ย ท่านคงเข้าใจนะอย่าเพิ่งกดทีคะเพราะว่าดิฉันเห็นท่านจ้องจะกดแล้วเนี่ยเลยบอกไว้ก่อน ท่านฟังดิฉันสักนิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยดิฉันก็เลยบอกไว้ตั้งแต่ต้นแล้วไงว่าดิฉันกังวลแล้วดิฉันก็กลัวเพราะมันเกิดจากเงินกู้เหมือนกันคราวที่แล้วกู้120,000 ล้านเนี่ยแม้กระทั่งข้าวกล่องเนี่ยที่ดิฉันเคยพูดแล้วให้ดิฉันถอนจำได้ไหมคะขนาดข้าวกล่องมันยัง อะไรอะ มันกินหรือมันแดกกันแน่อะไรที่ดิฉันถามและแต่ดิฉันถอนนะคะคำว่าแดกเนี่ยเพราะฉะนั้นคนก็เลยมาถามดิฉันว่าสส ขนาด120,000 ล้านเนี่ยมันยังแดกขนาดนี้เลยนี่ดิฉันเอาคำพูดเข้ามานะเดี๋ยวดิฉันถอนค่ะแต่ว่าแล้วนี่มัน2 ล้านล้านเนี่ยมันจะแดกขนาดไหนนี่เพราะนั้นเนี่ยดิฉันถอนคำว่าแดกนะคะกินค่ะกินค่ะเพราะนั้นเนี่ยดิฉันถึงได้โยงให้ท่านดูไงฮะว่าดิฉันกังวลแค่120,000 ล้านเนี่ย มันยังขนาดนี้เลยอ่ะแล้วนี่2 ล้านล้านเนี่ยมันมากมายมหาศาลนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยดิฉันจึงติงเอาไว้ไงว่าขนาดแค่นี้เนี่ยนะคะเงินกู้เนี่ย ตอน
ท่านประสิทธิ์ครับปล่อยไปเถอะครับ ผมฟังอยู่ฮะ นั่งเถอะครับ นั่งเถอะ เชิญฮะเชิญครับ
ท่านประสิทธิ์ไม่ต้องหรอกค่ะออกทีวีตอนนี้ไม่
เอาละฮะเชิญต่อของท่านเลยฮะ
เลยลืมอีกแล้วเดี๋ยวก่อนนะคือเมื่อกี้นี้ ที่ดิฉันบอกว่าเงินกู้120,000 ล้านเนี่ยดิฉันยังดูคลิปไม่หมดเลยนะคะท่านไปดูคลิปอื่นอีกสิว่ามันมากมายมหาศาลขนาดไหนเงินกู้เนี่ยขอเปิดคลิปอีกทีได้ไหมคะเหลืออีกคลิปเดียว อ่ะอันนี้เลยไปคลิปนึงค่ะอ้าวนี่ท่านดู ท่านประธานดูนะคะนี่แม่น้ำลพบุรีท่านดูสิคะขุดแม่น้ำลพบุรี คลิปต่อไปเลยค่ะ เห็นไหมคะเนี่ยแม่น้ำลพบุรี เนี่ยกี่สิบล้านคะ เปิดไปอีกค่ะ เห็นไหมคะเนี่ย ท่านรับได้เหรอคะที่ดิฉันบอกไงว่าเนี่ยเงินกู้เนี่ยแค่120,000 ล้านมันยังโกงขนาดนี้สตงดูดิฉันอภิปรายแล้วช่วยลงไปตรวจด้วยนะคะที่เอ่ยไว้ทั้งหมดเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ย แม้กระทั่ง ที่ขุดบ่อบาดาลอะไรทั้งหลายเนี่ยนั่นก็เงินกู้เหมือนกันเห็นไหมคะที่ดิฉันอภิปราย ไม่ได้ขุดเลยก็เบิกไปหมดไม่ได้เป่าเลยก็เบิกไปหมดเพราะฉะนั้นดิฉันจึงอยากจะฝากนะคะว่างบปกติก็โกง งบน้ำท่วมก็โกง งบเงินกู้ก็โกงเพราะนั้นโกงทุกครั้งที่กู้
ก็ใส่ร้ายกันตรงๆเลยนะฮะ ก็มีประท้วงเนี่ยถอนคำพูดว่าโกงฮะ ท่านต้องถอนนะ
ลืมเดี๋ยวท่านครับดิฉันลืมไปขออภัย งบปกติ ส่อว่าจะโกง งบน้ำท่วมก็ส่อว่าจะโกงงบเงินกู้ก็ส่อว่าจะโกงเพราะนั้นส่อว่าจะโกงทุกครั้งที่กู้ ส่อว่าจะกู้ทุกครั้งที่โกงไม่ใช่เดี๋ยว <laughs> กู้แล้วก็ส่อว่าจะเอามาโกงนะคะโกงเสร็จก็ส่อกลับมากู้ใหม่อีกนะคะก็ฝากท่านประธานนะคะถึงไปถึงท่านรัฐมนตรีค่ะขอบคุณค่ะเพราะนั้น
จบนะฮะ
ดิฉันไม่สามารถที่จะให้พรบรับหลักการอันนี้ได้นะคะขอบคุณค่ะ
ครับ จบ